เบิ่งน้ำแข็งนะครับ <laughs> -6 เลยมื้อนี้ น้ำแข็งเต็มไฮ่นาเลยนะ ตอนนี้ก็ 7 โมง 40 แล้ว 7 โมง 45 แล้ว ดวงอาทิตย์ขึ้นสูงแล้ว เต็มน้ำแข็งไง ใส่เสื้อมาแล่นสี่ตัวมื้อนี้ เหงื่อออกเปียกเลยมื้อนี้ เบิ่งวิว เบิ่งวิว มื้อนี้ก็หยุดงานเป็นมื้อที่ 4 แล้ว เอ้ย เดือนธันวาว่าสิได้เงินเที่ยวใส่ปีใหม่เลย หยุด 4 มื้อแล้วพี่น้อง มื้ออื่นอีก วันอังคารก็หยุดอีก มื้อที่ 5 แล้ว -5 -6 เขาว่าบ่เฮ็ดงานเพราะมันหนาวนะ แต่เป็นหยังข่อยคือออกมาแล่นได้ อ๋อ ว่ามันหนาว เฮ็ดงานมันก็สิอุ่นไปเรื่อยตั๊วเนาะ นี่ไง ออกมาแล่นได้เลย บัดเขมรเนี่ยไปเฮ็ดงานได้วะเนี่ย บริษัทอิหยังคือเป็นจั่งซี้ นี่วิวสวยเลย ควันออกปากห้อยๆ เลย เดี๋ยวแล่นต่อครับ แล่นต่อ